สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูปัดอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์อนุบาล 3 โรงเรียนเจริญมิตรนั่นเองค่ะ เช้านี้ก็เป็นเช้าในวันอังคารที่ 28 เดือนกันยายนนะคะ
กิจกรรมวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์เรื่องสีภาษาอังกฤษ สีภาษาอังกฤษอ่านว่า colour สี เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เด็กๆพูดตามครูปัดนะคะ green สีเขียว อีกครั้งหนึ่งค่ะ green สีเขียว purple สีม่วง เด็กๆพูดตามคุณครูด้วยนะคะ purple สีม่วง เก่งมากๆค่ะ red สีแดง เด็กๆพูดตามคุณครูด้วยค่ะ red สีแดง blue สีฟ้า blue สีฟ้า black สีดำ black สีดำ เก่งมากๆค่ะ pink สีชมพู pink สีชมพู yellow สีเหลือง yellow สีเหลือง brown สีน้ำตาล brown สีน้ำตาล green สีเขียว green สีเขียว orange สีส้ม orange สีส้ม white สีขาว white สีขาว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกเด็กๆอย่าลืม ไปดูในใบงานกันเลยค่ะ คำสั่งให้เด็กๆระบายสีภาพให้ตรงกับคำศัพท์ และเมื่อเด็กๆระบายสีภาพเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปส่งผ่านมาทางไลน์ให้ครูปัดดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูปัดก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดี และวันนี้ครูปัดก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย